สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับฝนในช่อง by fon นะคะ วันนี้ฝนก็จะพาทุกคนเข้าสวนกุหลาบเล็กๆข้างบ้านของเราเนาะ ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องกุหลาบนะคะ วันนี้ฝนก็จะมาแนะนำคนที่ปลูกกุหลาบใหม่ๆนะคะกำลังหาข้อมูลอยู่เนาะ ฝนก็จะมี ความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลแล้วกันนะคะ เพราะว่าฝนก็ไม่ใช่คน ไม่ใช่คนที่รู้เรื่องกุหลาบโดยตรง แต่เป็นคนปลูกกุหลาบจริงๆ แค่นั้นนะคะ ก็ดูกิ่งบอดของกุหลาบนะคะ กิ่งบอดของกุหลาบคืออะไร กิ่งหรือยอดอ่อนๆที่เป็นกิ่งบอด กิ่งไม่ที่ เป็นกิ่งบอดที่ไม่สามารถเจริญยอด นะคะ เจริญเติบโตเป็นยอดกลายเป็นดอกให้เราได้ดูดอกได้นะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้กิ่งตัวนั้นมันก็จะทื่อๆทู่ๆอยู่อย่างนั้นแหละค่ะเนาะ ทื่อๆทู่ๆสั้นๆนะคะ ไม่มีประโยชน์อะไรให้กับกุหลาบเลย นอกจากกุหลาบจะเสียพลังงานไปกับกิ่งนั้นเปล่าๆนะคะ เราจำเป็นจะต้องเด็ดออกตัดทิ้งเพื่อให้เขาแตกกิ่งแตกตาใหม่ ได้เจริญเติบโตยอดไปเป็นดอกกุหลาบให้เรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวฝนจะพาทุกคนไปดูกิ่งบอดกุหลาบกันเลยจ้า ไปกันเลยค่ะ มา ค่ะ ไปตามหากุหลาบ ไปตามหากิ่งบอดกันเลยค่ะ ไม่ต้องตามหาไหนไกลนะคะ คือ กุหลาบบ้านฝนกิ่งบอดทั้งนั้นนะคะทุกคน แล้วฝนก็ไม่ได้ตัดกิ่ง โอ้ ตัวนี้นะจ๊ะ ตอนแรกฝนคิดว่ามันเป็นคริสโตเฟอร์มาโลนะคะทุกคน แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่คริสโตเฟอร์มาโลนะคะ
นี่ก็ไม่ใช่คริสโตเฟอร์นะคะ แต่เป็นกุหลาบ Princess Alexandra of Kent ค่ะทุกคน มีกลิ่นหอมนะ
คนนี่คือหนึ่งกิ่งกระโดง ขอแวะดูกุหลาบแป๊บนึง ดูบิชอปจ้า กิ่งนี้ ไม่ใช่กิ่งกระโดงเดียวนะ อัน นี้สองจ้ะ แยกสอง แยกสอง พาแวะดูกุหลาบอยู่เรื่อย เดี๋ยวจะไปดูตัวนี้ที่ซื้อมาเขาบอกว่าเป็น นี่ Red Eden ใช่หรือเปล่าคะทุกคน ใช่ Red Eden ไหม นี่จ้า สวยเนาะ สีแดง แต่ฝนสำหรับฝนคิดว่าเขาเป็นพันธุ์ที่โตช้ามากๆนะคะ โตช้ามากๆ <laughs> เท่าที่ปลูกมานะ เท่าที่ปลูกมายังโตไม่ทันเพื่อนเลย นี่ ไป เราไปหากิ่งบอดกุหลาบกันจ้ะ มานี่เลยจ้าทุกคนเห็นไหมคะ ขาดธาตุอาหารนะจ๊ะเนี่ยนะ เห็นไหมเห็นไหมนี่คือกิ่งบอดของเขาเดี๋ยวจะสุโอ้ยหนามกุหลาบนี่ทำลายกันได้อยู่ด้วยกันตั้งนานนี่นะคะ เป็นกิ่งที่ เขาไม่สามารถที่จะเจริญยอดออกไปเป็นดอกให้เราได้ละอยู่ไปก็ เลี้ยงเสียข้าวสุกนะทุกคนเด็ดออกเลยจ้าเด็ดออกเลยนะคะ เด็ดออกเลยเนาะ เลี้ยงเสียข้าวสุกนี่ นะเด็ดออก
ลองไปฝึกและสังเกตนะคะทุกคนว่าต้นกุหลาบของเราเป็นอย่างนี้หรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็จัดการมันเลยเด็ดทิ้งได้เลยนะคะ เนาะก็เป็นอีกหนึ่งความรู้ที่ฝน ได้ศึกษามาก็แล้วกันได้เรียนมาจากเพจต่างๆได้ดูจากคลิปอื่นแล้วก็ เอามานำเสนอให้ทุกคนได้ดูมันอาจจะเป็น อะไรวิธีเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ก็ อาจจะช่วยให้กุหลาบของเราเจริญงอกงามได้ดียิ่งขึ้นก็ได้นะคะทุกคนฝนขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนในการปลูกกุหลาบนะคะสู้ๆค่ะเนาะปลูกแล้วมีความสุขก็ปลูกเยอะๆขึ้นกว่าเดิมนะคะถ้าปลูกแล้ว ถ้าบ้านไหนปลูกแล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยนะคะหาวิธี ปรับให้เข้ากับเราได้มากที่สุดนะคะทุกคนอย่าเพิ่งท้อนะหาวิธีเอาวิธีนั้นวิธีนี้มาปรับเข้ากับเรามาปรับให้เข้ากับเราที่สุดนะคะเราจะได้มีความสุขในการปลูกกุหลาบต่อไปนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะสู้ๆค่ะทุกคน ก็คลิปวิดีโอนี้นะคะทุกคนฝนก็จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ฝนในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่ติดตามรับชมฝนมาตลอดนะคะทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย